ในช่วงบ่ายของทุกวัน ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่ผ่านมา เอกสารข้อมูลลักษณะอากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่ภาพถ่ายดาวเทียม แผนที่อากาศ จนถึงแผนที่ลมชั้นบน จะถูกจัดส่งไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อทรงใช้ศึกษาถึงความเป็นไปของสภาพภูมิอากาศ ด้วยข้อมูลพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและข้อมูลด้านน้ำจากหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนำมาใช้ในการวิเคราะห์ และทรงเก็บรวบรวมไว้เป็นฐานข้อมูลเพื่อการศึกษาและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ทำให้พระองค์ทรงเข้าใจในปัญหาของน้ำอย่างลึกซึ้ง และทรงพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ส่งผลให้ประชาชนรอดพ้นจากภัยธรรมชาติหลายต่อหลายครั้ง ด้วยเมื่อทรงพยากรณ์เหตุการณ์ภัยธรรมชาติแล้ว ก็จะส่งให้ดำเนินการผ่านโครงข่ายการสื่อสารที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ แจ้งข้อมูลผ่านวิทยุสื่อสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้สามารถเตรียมการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ ดังเช่นเมื่อเกิดเหตุวาตภัยในภาคใต้หลายครั้ง เหตุการณ์ฝนตกในกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเมื่อถึงเดือนเมษายน ปี 2537 ที่ทรงคาดการล่วงหน้าได้ก่อนถึง1 สัปดาห์ จนถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆก็ทรงเฝ้าติดตามดูแลด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยมีพระราชดำริให้แก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆพร้อมพระราชทานความช่วยเหลือเฉพาะหน้า จนถึงทุกวันนี้ข้อมูลลักษณะอากาศและน้ำจากหน่วยงานต่างๆ ก็ยังถูกส่งไปที่ห้องทรงงานเหมือนเช่นเคยเพราะวันใดวันหนึ่งข้างหน้า ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่พระองค์จะทรงใช้เพื่อช่วยเหลือราษฎร ให้รอดพ้นจากอุบัติภัยได้ เหมือนเช่นที่ผ่านมา ภาพที่เห็นนี้คือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงถ่ายไว้ขณะเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่ เมื่อปลายปี 2526 พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังปากคลองระบายน้ำในท้องที่ต่างๆทรงพบว่า ลำคลองหลายสายมีผักตบชวาและพงหญ้าขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น อันเป็นสาเหตุให้น้ำระบายไปสู่ปากคลองไม่สะดวก ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เหล่านี้เอง ได้กลายเป็นหลักฐานและข้อมูลสำคัญที่ทรงนำมาใช้ประกอบการวิเคราะห์ หาหนทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างทันท่วงที ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดการถ่ายภาพเป็นอย่างมาก ทรงศึกษาศิลปะและเทคโนโลยีการถ่ายภาพจนเชี่ยวชาญ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระองค์นอกจากจะแสดงถึงความงดงามทางศิลปะแล้ว หลายภาพ ยังสะท้อนถึงความสนพระราชหฤทัยในด้านการพัฒนา ขณะเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นต่างๆทรงถ่ายภาพภูมิประเทศ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับพระราชดำริ ในการจัดตั้งโครงการพัฒนาให้ความช่วยเหลือราษฎร ทรงบันทึกวิถีชีวิตผู้คน บางครั้ง ทรงค้นพบภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สามารถนำมาประยุกต์สร้างประโยชน์ในการพัฒนา ได้อย่างคาดไม่ถึง หากเปรียบพระแสงขรรค์ชัยศรีคือพระราชศาสตราวุธ ของพระมหากษัตริย์ในอดีตกาล กล้องถ่ายภาพคู่พระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เปรียบเสมือนเครื่องมือสำคัญ ในการพัฒนาที่ทรงใช้ต่อสู้ กับปัญหาความเดือดร้อนยากลำบากของราษฎร นับเป็นศิลปะแห่งการพัฒนา ที่ได้สร้างความสุขที่งดงาม ให้ปรากฏขึ้น บนผืนแผ่นดินไทย ตลอดแนวชายแดนของประเทศล้วนเป็นเขตพื้นที่เปราะบางด้วยปัญหาต่างๆทั้งจากสภาพการเป็นพื้นที่กันชนที่ต้องระวังการรุกล้ำอธิปไตยความยากจนของชนเผ่าต่างๆจนถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าการลักลอบเข้าเมืองและยาเสพติด โดยเฉพาะเมื่อย้อนไปในช่วงทศวรรษ 2510 ถึง 2520 ที่ปัญหาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มีความรุนแรงเกิดการสู้รบอย่างหนักตามแนวชายแดนในหลายจังหวัดภาคเหนือและภาคอีสาน ในช่วงเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปในพื้นที่สู้รบอย่างมิทรงหวาดเกรงภยันตรายเพื่อพระราชทานขวัญกำลังใจแก่ทหารและราษฎร หลายครั้งด้วยพระราชหฤทัยหาญกล้าของจอมทัพ ทรงเสี่ยงภัยเข้าไปช่วยลำเลียงทหารบาดเจ็บออกจากพื้นที่ดังเหตุการณ์ที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน อย่างไรก็ตามด้วยพระเนตรที่ลึกซึ้งถึงต้นตอของปัญหาได้พระราชทานแผนยุทธศาสตร์พัฒนาโดยมีกุญแจสำคัญคือการพัฒนาคนควบคู่กับการพัฒนาพื้นที่มีการสร้างถนนแหล่งน้ำและสาธารณูปโภคที่จำเป็นในพื้นที่อันตรายเพื่อช่วยให้ราษฎรตามแนวชายแดนมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงปลอดภัยและเกิดจิตสำนึกเป็นคนไทย อันเป็นยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งในการปรับเปลี่ยนให้ราษฎรเผ่าต่างๆกลายมาเป็นกองกำลังสำคัญในการปกป้องแผ่นดินไทย แผนยุทธศาสตร์สร้างความมั่นคงด้วยการพัฒนาของจอมทัพไทยพระองค์นี้ได้กลายเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพยิ่งในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยมีเหล่าทหารกองทัพภาคต่างๆน้อมสนองพระราชดำริกันอย่างเต็มกำลังในรูปแบบโครงการต่างๆซึ่งส่งผลเอื้อประโยชน์สุขแก่ประชาชนในพื้นที่มาตลอดเวลานับเป็นสิบสิบปี เสียงร้องเพลงชาติไทยด้วยสำเนียงถิ่นที่ดังอยู่ทุกเช้าในโครงการพัฒนาต่างๆตามแนวชายแดนของประเทศสร้างความปิติในความสำเร็จให้แก่ทหารนักพัฒนาทั้งหลายและเป็นความอุ่นใจลึกๆที่ได้รู้ว่าพวกเขามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นหลักชัยนำทาง
ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน
เส้นทางสาย 1080 นับเป็นถนนสายสำคัญ ที่ได้นำความเจริญและการพัฒนา มาสู่พื้นที่ลุ่มน้ำน่าน ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับเมื่อกว่า 40 ปีก่อน ในช่วงนั้นพื้นที่แถบนี้ได้ถูกปิดกั้นจากโลกภายนอกด้วยหุบเขาและป่าทึบ ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างถนนสาย 1080 ตัดเข้าไปในพื้นที่หุบเขา เพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมสัญจรให้ชุมชนรอบบริเวณ สามารถนำผลิตผลทางการเกษตรออกมาจำหน่ายได้อย่างสะดวก เหนืออื่นใด ทรงต้องการเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคง ในพื้นที่แถบนี้ เมื่อพุทธศักราช 2514 ระหว่างการก่อสร้างเส้นทางสายดังกล่าว ช่วงกิโลเมตรที่ 104 ซึ่งเป็นการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่าน ระหว่างบ้านปอนกับบ้านห้วยโกน ผู้ก่อการร้ายได้ลอบวางระเบิดสะพานจนได้รับความเสียหายอย่างมาก หลังจากทรงรับทราบเหตุการณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมหน่วยก่อสร้างทาง โดยเฉพาะในจุดที่สะพานโดนวางระเบิด แม้จะมีอุปสรรค แต่การก่อสร้างเส้นทางสายนี้ยังคงดำเนินต่อไป ท่ามกลางการเดินทางของวันเวลา เส้นทางสาย 1080 ได้ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ในพื้นที่ลุ่มน้ำน่าน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับถนนสายอื่นๆ ที่พระองค์ทรงบุกเบิกให้เกิดขึ้น ในท้องถิ่นกันดารอีกหลายเส้นทางทั่วทุกภูมิภาค รวมเป็นระยะทาง มากกว่า 5,000 กิโลเมตร ทั้งหมด ล้วนเป็นข่ายใหญ่ สร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคง และเชื่อมโยงแผ่นดินไทยไว้ จวบจนปัจจุบัน